แบบฝึกหัดฟื้นฟูการฟังและอ่าน ภาษาจีนฮั่น สำเนียงขักกา ปั้นซั้นขักเกียดซี้ ตอนที่ 14 เรื่อง ไหง กั้ย ก๊า ถิน ครอบครัวของฉัน ไหง กั้ย ก๊า ถิน ครอบครัวของฉัน ง้า ป๊า ยิ้ว ซั้ม ฮิอุ๊ง ถี่ liong จี้ ม่อย คุณพ่อของฉันมีสามพี่น้องผู้ชาย สองพี่น้องผู้หญิง ง้า ป๊า กั้ย อา ก๊อ ไหง ฮั่ม อา ปัก พี่ชายของพ่อฉัน ฉันเรียกว่า อาปัก ง้า ปัก กั้ย ล่อ ผอ ไหง ฮั่ม ปัก แม้ ภรรยาของอาปักฉัน ฉันเรียกว่า ปัก แม้ ง้า ป๊า กั้ย ล่อ แท้ ไหง ฮั่ม อา สุก น้องชายของพ่อฉัน ฉันเรียกว่า อา สุก ง้า สุก กั้ย ล่อ ผอ ไหง ฮั่ม สุก แม้ ภรรยาของอาสุกฉัน ฉันเรียกว่า สุก แม้ ง้า ป๊า กั้ย จี้ ม่อย ไหง ฮั่ม อากู พี่สาวน้องสาวของพ่อฉัน ฉันเรียกว่า อากู ง้า กู กั้ย ล่อ กุ๊ง ไหง ฮั่ม กูช้อง สามีของอากูฉัน ฉันเรียกว่า กูช้อง ง้า แม้ กั้ย อา ป๊า ไหง ฮั่ม หง่าย กุ๊ง พ่อของแม่ฉัน ฉันเรียกว่า หง่าย กุ๊ง ง้า แม้ กั้ย อา แม้ ไหง ฮั่ม หง่าย ผอ แม่ของแม่ฉัน ฉันเรียกว่า หง่าย ผอ ง้า แม้ ยิ้ว liong hiungถี่ ซั้ม จี้ ม่อย แม่ของฉันมีสองพี่น้องผู้ชาย สามพี่น้องผู้หญิง ง้า แม้ กั้ย hiungถี่ ไหง ฮั่ม อาคิ้ว พี่ชายน้องชายของแม่ฉัน ฉันเรียกว่า อาคิ้ว ง้า คิ้ว กั้ย ล่อ ผอ ไหง ฮั่ม คิ้ว แม้ ภรรยาของอาคิ้วฉัน ฉันเรียกว่า คิ้ว แม้ ง้า แม้ กั้ย จี้ ม่อย ไหง ฮั่ม อาหยี พี่สาวน้องสาวของแม่ฉัน ฉันเรียกว่า อาหยี ง้า หยี กั้ย ล่อ กุ๊ง ไหง ฮั่ม หยีช้อง สามีของอาหยีฉัน ฉันเรียกว่า หยีช้อง สุก ปัก กั้ย ไล่ ไหง ฮั่ม ถอง hiungถี่ ลูกชายของอาสุกอาปักฉัน ฉันเรียกว่า ถอง hiungถี่ สุก ปัก กั้ย ม่อย ไหง ฮั่ม ถอง จี้ ม่อย ลูกสาวของอาสุกอาปักฉัน ฉันเรียกว่า ถอง จี้ ม่อย ง้า กู กั้ย ไล่ ไหง ฮั่ม กูเปี้ยว hiungถี่ ลูกชายของอากูฉัน ฉันเรียกว่า กูเปี้ยว hiungถี่ ง้า กู กั้ย ม่อย ไหง ฮั่ม กู เปี้ยว จี้ ม่อย ลูกสาวของอากูฉัน ฉันเรียกว่า กูเปี้ยว จี้ ม่อย ง้า หยี กั้ย ไล่ ไหง ฮั่ม หยี เปี้ยว hiung ถี่ ลูกชายของอาหยีฉัน ฉันเรียกว่า หยี เปี้ยว hiung ถี่ ง้า หยี กั้ย ม่อย ไหง ฮั่ม หยี เปี้ยว จี้ ม่อย ลูกสาวของอาหยีฉัน ฉันเรียกว่า หยี เปี้ยว จี้ ม่อย ง้า คิ้ว กั้ย ไล่ ไหง ฮั่ม คิ้ว เปี้ยว hiung ถี่ ลูกชายของอาคิ้วฉัน ฉันเรียกว่า คิ้ว เปี้ยว hiung ถี่ ง้า คิ้ว กั้ย ม่อย ไหง ฮั่ม คิ้ว เปี้ยว จี้ ม่อย ลูกสาวของอาคิ้วฉัน ฉันเรียกว่า คิ้ว เปี้ยว จี้ ม่อย ไหง กั้ย ก๊า ถิน ง้า ป๊า ยิ้ว ซั้ม hiung ถี่ liong จี้ ม่อย ง้า ป๊า กั้ย อา ก๊อ ไหง ฮั่ม อา ปัก ง้า ปัก กั้ย ล่อ ผอ ไหง ฮั่ม ปัก แม้ ง้า ป๊า กั้ย ล่อ แท้ ไหง ฮั่ม อา สุก ง้า สุก กั้ย ล่อ ผอ ไหง ฮั่ม สุก แม้ ง้า ป๊า กั้ย จี้ ม่อย ไหง ฮั่ม อา กู ง้า กู กั้ย ล่อ กุ๊ง ไหง ฮั่ม กู ช้อง ง้า แม้ กั้ย อา ป๊า ไหง ฮั่ม ง่าย กุ๊ง ง้า แม้ กั้ย อา แม้ ไหง ฮั่ม ง่าย ผอ ง้า แม้ ยิ้ว liong hiung ถี่ ซั้ม จี้ ม่อย ง้า แม้ กั้ย hiung ถี่ ไหง ฮั่ม อา คิ้ว ง้า คิ้ว กั้ย ล่อ ผอ ไหง ฮั่ม คิ้ว แม้ ง้า แม้ กั้ย จี้ ม่อย ไหง ฮั่ม อา หยี ง้า หยี กั้ย ล่อ กุ๊ง ไหง ฮั่ม หยี ช้อง สุก ปัก กั้ย ไล่ ไหง ฮั่ม ถ่อง hiung ถี่ สุก ปัก กั้ย ม่อย ไหง ฮั่ม ถ่อง จี้ ม่อย ง้า กู กั้ย ไล่ ไหง ฮั่ม กู เปี้ยว hiung ถี่ ง้า กู กั้ย ม่อย ไหง ฮั่ม กู เปี้ยว จี้ ม่อย ง้า หยี กั้ย ไล่ ไหง ฮั่ม หยี เปี้ยว hiung ถี่ ง้า หยี กั้ย ม่อย ไหง ฮั่ม หยี เปี้ยว จี้ ม่อย ง้า คิ้ว กั้ย ไล่ ไหง ฮั่ม คิ้ว เปี้ยว hiung ถี่ ง้า คิ้ว กั้ย ม่อย ไหง ฮั่ม คิ้ว เปี้ยว จี้ ม่อย และคลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดย คุณอรรณพ หวังตระกูลชัย หวงกิมฝัดค่ะ และขอขอบคุณลุงเกาและตู่กูนะคะ ทีมเรียบเรียงและแปล โดยมีฟ้าแจ๋ ฉินซักฟ้า ให้เสียงประกอบ ในโครงการฟื้นฟูภาษาขักกา โดยจิตอาสากลุ่มเสียมหลอขักกาหงิน วัฒนธรรมขักกา ไม่สืบก็สูญ